ร้านนี้ใช้แป้งที่เป็นวัตถุดิบอย่างดี ใช้ของอย่างดีในการทำค่ะ
แป้งเขาจะไม่เหมือนร้านปาท่องโก๋ทั่วไปนะครับทุกคนบางทีก็จะนุ่มแล้วก็จะมีหลายรสชาติด้วยนะครับ นี่นะครับพี่เขาก็จะนวดแป้งตรงนี้เลยนะครับ สดๆเลยนะครับผม นี่นะ นี่นะครับ ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็นรสดั้งเดิมนะครับทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ แป้งข้างในเขาจะไม่เหมือนร้านทั่วไปนะครับ ทุกคนนี่ เห็นปะ มันจะฟองมันจะพองๆนะครับ นิ่มๆหนึบๆนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับ ทุกคน อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ทุกคนวันนี้พ่อบ้านพากินพามาดูร้านปาท่องโก๋นะครับ ที่อร่อยที่สุดนะครับ ในหมู่บ้านนี้นะครับผมเป็นร้านที่แบบผมมากินบ่อยมากนะครับ ทุกครั้งเนี่ยผมจะซื้อชุดหนึ่งประมาณ30นะครับ อิ่มแทนข้าวได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูนะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับผมร้านปาท่องโก๋ที่อร่อยที่สุดนะครับในหมู่บ้านนะครับผม สวัสดีครับพี่ชื่อพี่อะไรครับผม
ชื่อพี่อีทค่ะ
พี่อีทนะครับ พี่ปาท่องโก๋ร้านนี้อร่อยกว่าร้านอื่นยังไงครับ
ยังไงอะ
มัน
ร้านนี้ใช้แป้งที่เป็นวัตถุดิบอย่างดี ใช้ของอย่างดีในการทำค่ะ
Wow.
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ผมชอบมากินร้านนี้นะครับผม ร้านนี้แป้งเขาจะไม่เหมือนร้านปาท่องโก๋ทั่วไปนะครับ ทุกคนบางทีก็จะนุ่มแล้วก็จะมีหลายรสชาติด้วยนะครับ
อ่า
นี่นะครับ นี่นะครับสวัสดีครับพี่
อันนี้มี
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับผม
ชื่อพี่ต๋องครับ
โอ้พี่ต๋อง นี่นะครับพี่เขาก็จะนวดแป้งตรงนี้เลยนะครับ สดๆเลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ที่พี่ทอดอยู่เป็นเขาเรียกว่าส่วนไหนพี่
อันนี้เป็นรสชาติดั้งเดิมค่ะเป็นดั้ง
รสชาติดั้งเดิมแต่เวลาผมไปกินมันไม่เหมือนร้านปาท่องโก๋ทั่วไปนะพี่นะ
อ๋อ อันนี้มัน อยู่กับ
มันจะเหมือนแบบรสชาติจะออกนุ่มๆละมุนแล้วก็เหมือนจะหอมๆแป้งใช่ครับ
กรอบนอกนุ่มใน
นี่
กรอบนอกนุ่มนุ่มในด้วยใช่ไหมพี่
จ้าจ้าจ้า
การันตีครับลูกค้า
ใช่ครับผมแล้วตัวสีเขียวๆนี่แหละพี่
นี่ทูโกใบเตยค่ะเป็นแป้งปาท่องโก๋แล้วก็เราก็คั้นน้ำใบเตยสดลงไปในเนื้อแป้งผสมกับเนื้อ้แป้งครับ
โอ ถึงว่าทำไมถึงอร่อยมากเลยนะครับแล้วตัวนั้นอ่ะพี่ผมไม่เคยเห็นเลย
ครับ ตัวนี้เป็นไส้กรอก smoky bite ไก่พันแป้งเป็นพันแป้งใบเตยครับแต่มันจะมีพันแป้งเกี๊ยวได้พันแป้งโฮลวีตได้ครับ
อ๋อ แล้วก็มีอะไรนะที่เป็นตัวสีดำที่ผมเคยมาซื้อไปเป็นตัวไหนนะพี่ charcoal
สีดำเป็น charcoal ครับ
charcoal ตัวนั้นอ่ะผมชอบมากเลยนะครับอร่อยมากเลยนะพี่ ปกติพี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับผม
เปิดตี 5:30ถึง10 โมงเช้าค่ะ
ปกติพี่ได้ขายถึง10 โมงเช้าไหมพี่
ได้
ผมว่าน่าจะหมดก่อนทุกวันนะครับ
ได้หมดก่อนครับ
นี่นะครับผมวันนี้ผมก็มาซื้อนะพี่แต่ผมก็รอพี่เขาทอดอยู่นะครับเพราะว่าหมด หมดนะครับ ขายดีมากพี่เขาทอดไม่ทันนะครับผม
แล้วก็จะมีอีกรสชาติหนึ่งจะมีกล้วยหอมด้วย
มีรสกล้วยหอมด้วยนะครับ อีกรสชาติหนึ่งนะครับ
แป้งผสมเนื้อกล้วย
นี่นะครับพี่เขาก็ รับจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับ หรือว่าโทรมาสั่งจองล่วงหน้าได้นะครับผมมีเบอร์โทรแล้วก็มีไลน์ด้วยนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะพี่
หน้าเซเว่นมหาชัยจุด4ตรงข้ามสนามแบดมินตันเมกะ
อ่า โอเคครับผม นี่นะครับพี่เขาทอดแบบสดๆเลยนะครับผม
แวะมาลองชิมกันได้นะครับ
วันไหนผ่านเนี่ยผมต้องแวะซื้ออ่ะไม่ได้อ่ะ อร่อย แต่ก่อนผมซื้อไปชุดละ30ปรากฏว่า ผมกินไม่หมด <laughs> 20กำลังพอดีนะครับ นี่ กินตอนเช้านะครับ ทุกคนกินกับกาแฟกินกับนมนะครับ นี่ผมกินแทนข้าวเลยนะมื้อเช้าเนี่ยครับ อร่อยมากนะครับพี่ อือหือ แล้วขายราคายังไงบ้างอะครับพี่
สวัสดีครับ
ราคา
รอแป๊บ
6 ชิ้น
ดั้งเดิมอยู่ในกระทะครับรอสักครู่
รอแป๊บ
6 ชิ้น20
ครับ
บาท9ชิ้น30 บาทค่ะ
อืม ครับผม
ไส้กรอกชิ้นละ18 บาทครับไส้กรอกสมุนไพรใบไก่
ครับผม นี่นะครับ ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นละ18 บาทนะครับผม เดี๋ยวรอให้พี่เขาทอดเสร็จก่อนนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ผม ซื้อแบบรวมนะพี่นะ20 บาท แล้วก็ เป็น ดิฟ ดิฟมีไหมพี่
ตอนนี้มีดิฟนมอย่างเดียวครับ
มีนมข้นสังขยา
โอเคครับผม ผมเอาหนึ่งชุดครับ
ครับจะมี กล้วยหอมผสมเนื้อกล้วยหอมทอง
อันนี้คืออะไรพี่
โอ้กล้วยหอมครับ
โอ้กล้วยหอม
จะผสมเนื้อกล้วยหอมทองลงไปในด้านในครับ
โอ้โห
ไม่ใช้สีไม่ใช้กลิ่นนะเป็นเนื้อกล้วยหอมทองเลย
นี่เนี่ยถึงว่าทำไมอร่อย เออเนาะผมก็ว่าตอนเวลาที่ผมกินอ่ะ ผมก็ว่าผมหอมอะไร มีกล้วยหอมด้วยนะครับทุกคน แล้วตัวนี้ เป็นใบเตยนะครับเป็นใบเตยแล้วก็มีรสดั้งเดิมด้วยนะครับผม
ใบเตยใบเตย
ดั้งเดิมแต่ชาโคยังไม่เห็นนะครับทุกคน ปกติผมชอบกินมากเลยนะครับ ชาโค ใกล้แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมใกล้จะได้แล้ว รสดั้งเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมนะครับ แป้ง เหมือนจะแตกต่าง หอมกว่า นิ่มกว่า กรอบนอกนุ่มในนะครับผม
นี่ไง
ไม่เหมือนร้านอื่น เพราะเวลาที่ผมไปกินร้านอื่นอ่ะ ข้างในมันจะเป็นโป่งๆนะทุกคน แล้วแป้งก็จะหยาบๆหน่อย แต่เนี้ยแป้งที่เขาอะนุ่มมากนะ
ใช่ครับ
สดๆเลยนะครับผม ได้แล้ว
ครับ
สดๆครับผม สวยมากนะครับ ของผมชุดหนึ่งพี่เอาใบเตยกับ กันรสดั้งเดิมนั่นแหละ
ครับ
สำหรับคนที่อยากลองมาชิมนะครับ แวะเข้ามาได้นะครับผมอยู่ที่ไหนนะพี่ ร้าน
สนามแบดมินตัน
อยู่ตรงข้ามสนามแบดมินตันนะครับผมเซเว่นเปิดใหม่นะครับ
มหาชัย ซอยมหาชัยเซเว่น
ในซอยมหาชัยนะครับ ทุกคนทางเข้าอาริยานะครับ โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคน อันนี้จะเป็นดิฟนมข้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็นรสดั้งเดิมนะครับ ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ แป้งข้างในเขาจะไม่เหมือนร้านทั่วไปนะครับ ทุกคนนี่ เห็นปะ มันจะฟองมันจะพองๆนะครับ นิ่มๆหนึบๆนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับ แป้งเขาจะฟูแบบฟูข้างในอ่ะ ฟูข้างในเต็มหมดเลยนะครับทุกคน แต่ถ้าเป็นแบบ ร้านทั่วไปข้างนอก หรือว่า ปาท่องโก๋ธรรมดา คือข้างในเขาจะ แฟบ แต่นี่คือเต็มนะครับ เนี่ย กินกับนมข้น อย่างเด็ดบอกเลย เชิงจะเหมือน ปาท่องโก๋ ก็ใช่ แต่ดูเหมือนจะเหมือนขนมปัง ก็เป็นไปได้ หรือว่าจะเหมือนโดนัท น่าจะประมาณนั้นเลยนะทุกคน อร่อยมากนะครับ เนี่ยผมอีกสักคำครับ อื้อหือ อร่อยมากครับ แล้วทุกร้านที่ผมไปนะครับทุกคนบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า ผมไม่ได้ไปขอกินฟรีนะ ไม่ต้องดราม่านะครับทุกคน ผมไปกิน น่าจะร้านนี้เป็นร้านที่2นะครับ ที่ผมไปถ่าย คือความตั้งใจของผมที่ผมทำคลิปแบบนี้นะครับ คือปกตินะผมขับไลน์แมนใช่ไหมครับพี่ๆ แล้วคราวเนี้ยพอเวลาที่ผมไปเจอแบบร้านไหนที่แบบอร่อยอร่อยอ่ะ ผมก็อยากถ่ายเก็บไว้แล้วก็แนะนำให้ทุกคนนะครับเผื่อได้ไปกินกันนะครับ อย่างร้านเนี้ยก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่ผมแบบชอบมาก ที่ผมไปกินบ่อยนะผมก็เลยเผื่อแบบ คนที่เขาไม่เคยกินเนี่ยเผื่อเขาจะได้กินนะครับ แล้วก็อาจจะ ไปอุดหนุนพี่เขานะ เพราะว่าอร่อยจริงๆครับ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบ รสดั้งเดิมอยู่นะครับ ต้องมีกาแฟนะ ถ้ามีกาแฟนี่ได้เลย แต่พี่เขาบอกว่าเป็นแฟรนไชส์นะครับทุกคน เป็นรูปแบบเป็นแฟรนไชส์พี่เขาบอกว่าอร่อยได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือสูตรเขา อยากถามคนที่เขาทำแฟรนไชส์นี้จริงๆว่า เขาทำได้ยังไงครับ อร่อยขนาดนี้นะทุกคน ดูดิ ยิ่งทอดมาใหม่ๆนะทุกคน กรอบมาก นุ่มมาก อร่อยมาก นะ ตัวนี้จะเป็น ใบเตยนะครับทุกคน ดูดิ เนี่ย ข้างในก็เป็นเนื้อแป้งแบบนี้เลยนะผม นี่ เขาทำได้ยังไง แล้วข้างนอกนี่คือกรอบนะครับทุกคน แต่ข้างในคือชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำมาก บอกเลย เนี่ยครับ ดูดิ โอ้โห แบบนี้จะไม่อร่อยได้ไง แต่ใบเตยหอม หอมแล้วก็มีความหวานนิดๆ ข้างในนุ่ม ข้างนอกกรอบ หอมใบเตยมากครับ ผมว่าถ้าเป็นใบเตยอ่ะ ถ้ากินสดๆได้เลย ไม่ต้อง จิ้มนมก็ได้นะทุกคน นี่นะ เดี๋ยว เฮ้ย ลืมบอกไปทุกคนมีงาด้วย นี่นะครับ มีงาด้วย ถึงว่าทำไมหอมจัง นี่นะครับ มีงาด้วยนะทุกคน เดี๋ยวลองกัดสดๆดู อย่างฟิน สดชื่นมาก อร่อย แซ่บเวอร์ นี่นะครับ อร่อยมาก แต่วันนี้ไม่มี charcoal นะครับ ถ้ามี charcoal จะอร่อยกว่านี้ อื้อหือ อ่ะ รสดั้งเดิมนะครับทุกคน ตัวเนี้ย ผมซื้อมาเนี่ย6 ชิ้น 6 ชิ้น 20 บาท นี่ ดูนะทุกคน เนี่ยยังหนึบอะ ฮะ โอ้สองชิ้นสุดท้ายทุกคน โอ้โหแป๊บเดียวจะหมดแล้ว อ่ะ นอกจากคลิปหว่านแหนะครับทุกคน ผมก็จะมีคลิปกินด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปเจอร้านไหนที่แบบอร่อยอร่อยแล้วก็น่ากินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายมาลงให้ทุกคนดูอีกนะครับผม ก็ถ้าใครนะครับอยากกินปาท่องโก๋อร่อยอร่อยแบบนี้ก็ไปอุดหนุนร้านที่เขาได้นะครับผมอยู่เซเว่น ตรงข้ามสนามแบดมินตันนะครับในซอยมหาชัยนะครับทางเข้าอาริยานะครับผมราคาไม่แพงนะครับผม นะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปแบบนี้นะครับหรือจะให้ผมไปถ่ายร้านไหนอีก คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากพี่ๆทุกคนนะครับผมฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห กินต่อครับทุกคน